พามาชมความสวยพี่น้องจ๋าความสวยของดอก หน้าวัวเนาะค่ะเลี้ยงง่ายปลูกง่าย มาชมกันได้เลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้อง ดอกด่างงัวเจียวให้เบิ่งพี่น้องงามบ่ พามาเบิ่งดอกนางงัวเด้อพี่น้องจ๋าดอกนางงัว ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แล้วเขาก็บ่ชอบแสงแดดปานใดพี่น้อง อันนี้ปลูกไว้อยู่ในเฮียน ใบเขาสิสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องถ้าว่าอยากเลี้ยงดอกนางงัวเอามาเลี้ยงเลยพี่น้องฟอกอากาศได้ดีเป็นไม้มงคลพร้อม แต่ว่าทางไทยเพิ่นบอกว่าเป็นไม้ สิว่าดอกไม้ที่ว่าเพิ่นไปไว้หม่องได้แล้ว <laughs> งานศพมันบ่แม่นพี่น้องมันปลูกได้ตลอดมีโชคมีลาภด้วยพี่น้อง ได้กินลาบกินก้อยตลอดนี่ปลูกอันนี้ เลี้ยงง่ายและบ่มักแสงแดดปานใดแสงแดดนำไรอยู่ในเฮียนนี่บ่มีแสงแดดได้พี่น้องเนาะปลูกเมืองหนาวเนาะแสงแดดไม่ค่อยมี แต่ก็สวยเป็นดอกตลอดปี เป็นดอกตลอดได้พี่น้องตลอดเลย แล้วบัดนี้รากเขามันสิขึ้นโคนเป็นต้นยาวๆอันนี้เป็นใบอ่อนนะพี่น้องเนาะ เป็นใบอ่อน แล้วรากเขาสิออกมาเป็นพิเศษคล้ายๆรากออกคือกล้วยไม้พี่น้อง ยกให้พี่น้องเบิ่งเงิน เวลาปลูกจะเอาใส่น้ำจะใส่ดินเต็มด้วยพี่น้องเพราะว่าเขาสิขึ้นโคนแบบนี้ เป็นลักษณะนี้ได้มาต้นน้อยๆพี่น้องเขาสามารถขยายได้อันนี้เป็นดอกสีชมพู ดอกหน้าหัวเป็นมันมีหลากหลายนะพี่น้องเนาะหลากหลายสี มีหลากหลายสีหลากหลายชนิดเวลาหดน้ำบ่ต้องรดแบบว่าเทจวกนะพี่น้องบ่ต้องเทจวกเพราะว่าใบเขาหนา แล้วก็ใบเขาสิเฮ็ดให้น้ำไหลออกหม้องอื่นแล้ว ถ้าเขาเทราดใบจะทำให้ใบไม่สวยงามพี่น้อง ใบขั้นใบตำๆแมวกัดแมวกัดน้องข่อย นี่ของฉีดข่อยพี่น้องจะเป็นลักษณะนี้ฉีดแค่โลโคนต้นเด้อพี่น้องจ๋า ฉีดโคนต้นจังสิ เห็นปะนี่ฉีดไปโคนต้นเฮาบ่ต้องฉีดใบแม่นดอกหน้าหัวสามารถปลูกในน้ำก็ได้ได้อพี่น้อง ปลูกในน้ำก็ได้ ดูแลกะ2 เดือนเพิ่มดินที่เด้อพี่น้องถ้ามีปุ๋ยแบบเม็ดก็ใส่ปุ๋ยก็ได้ วันนี้เอาต้นไม้มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต้นไม้ปลูกในบ้านเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เอา <laughs> แมวมาหา สีดแมว <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้อง สวยบอไปหามาปลูกด้วยพี่น้องจ้าไปหามาปลูกได้เลย ปลูกเลี้ยงง่าย เอาไว้หมองที่ทำงานก็ได้พี่น้อง เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย สวยๆค่ะ ดอกหน้างัว หลากหลายชนิดมีหลายสีพี่น้อง แล้วขยายโดยการที่ว่าแยกนอนเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วบัดนี้ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกดติดตาม ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันด้วยดีเสมอมาเนาะขอบคุณมิตรภาพที่แสนดีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ขอบคุณขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อหามาปลูกด้วยจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ